ผู้เฝ้ามองเงียบเงียบทุกเช้า ข้างหน้าสถานีตำรวจกลางเมืองมีชายแก่คนหนึ่งนั่งเงียบเงียบอยู่ตรงม้านั่งไม้ เขาไม่ได้ขอทานหรือพูดมาก แค่มองดูทุกอย่างรอบตัว ตำรวจรุ่นใหม่เดินผ่านไปมาแทบไม่สนใจ เขาใส่เสื้อผ้าเรียบง่ายหมวกแก๊ปปิดตา แต่ดวงตาคู่นั้นไม่เคยพลาดอะไรเลยแม้แต่เรื่องเดียว ใครๆก็คิดว่าเขาเป็นแค่ชายแก่ธรรมดา บางคนคิดว่าเขาเป็นญาติคนหนึ่งของใครสักคน บางคนคิดว่าเขาไม่มีที่ไป แต่เขาไม่เคยขอความช่วยเหลือใคร แค่เฝ้ามองอย่างนิ่งสงบ บางคนล้อเล่นเบาๆ ว่าลุงคนนั้นนั่งอยู่ตรงนี้มานานมากแล้วนะ แต่เขาไม่เคยเป็นตัวตลก ไม่เคยให้ใครหัวเราะเยาะ เขามีความนิ่งมีความสงบ บางอย่าง ที่ต่างออกไป ในสถานีตำรวจภายในเกิดความวุ่นวาย แก๊งอาชญากรกำลังขยายตัวปล้นสะดมค้ามนุษย์วางแผนฆาตกรรม แต่ไม่มีเบาะแสไม่มีสายข่าว เหมือนแก๊งนี้จะเดินนำหน้าเจ้าหน้าที่ทุกฝีก้าว เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ตำรวจทุกรุ่นใหม่เริ่มท้อแท้ คดีล้นมือไร้ทางออก คืนหนึ่ง เจ้าหน้าที่รุ่นใหม่คนหนึ่งเดินออกมานอกสถานี เห็นชายแก่คนนั้นจ้องมองบอร์ดคดีผ่านหน้าต่าง เขาพูดเล่นว่า ลุงครับพยายามแก้คดีอยู่เหรอครับ ชายแก่ไม่ตอบ แค่ลุกขึ้นช้าๆแล้วพูดว่า นายมองผิดทางวันอังคารเช็คเส้นทางส่งของดีๆหนึ่งในพวกนายเป็นสายให้ศัตรู เจ้าหน้าที่คนนั้นอึ้ง ขอโทษครับ แต่ชายแก่เดินจากไป คืนนั้นเจ้าหน้าที่กลับไปตรวจสอบแฟ้มคดี และพบว่าทุกอย่างที่ชายแก่พูดถูกต้องทุกประการ เช้าวันถัดมาชายแก่คนนั้นเดินเข้าไปในสถานี ครั้งนี้ไม่มีใครห้าม เขามอบซองเอกสารปิดผนึกให้ผู้บัญชาการ ในนั้นคือรายงานละเอียดรายชื่อตัวคนร้ายเส้นทางเคลื่อนที่ฐานที่มั่นและหลักฐานสายลับในหน่วยงาน นี่ไม่ใช่การคาดเดา นี่คือการสืบสวนอย่างมืออาชีพ ผู้บัญชาการจ้องมองชายแก่ คุณเป็นใคร ชายแก่ตอบสั้นๆ บุญประกรณ์กองสืบสวนกลางหมายเลขบัตรหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองสี่เกษียณแล้ว เงียบกริบ เขาคือหนึ่งในตำนานตำรวจที่ยังมีชีวิตอยู่ ผู้แก้ไขคดีมากกว่า สี่สิบเจ็ด คดีใน สามสิบ ปี คนที่หายตัวไปหลังเกษียณ โดยไม่มีใครรู้ ทุกคนคิดว่าเขาย้ายไปต่างประเทศ หรือเสียชีวิตไปแล้ว แต่ไม่ใช่ เขาแค่เฝ้ามองรอคอย เพราะเขารู้ว่าวันหนึ่งคนผิดจะสวมเครื่องแบบนั้น และเมื่อวันนั้นมาถึง เขาก็พร้อมเสมอ สายลับถูกจับ แก๊งถูกสลาย ตำรวจรุ่นใหม่ที่เคยดูถูกเขายืนเงียบๆรับรู้ด้วยความเคารพ ตัวละครและบุคลิกภาพ ตัวละครหลักเป็นตำรวจเกษียณ แต่ยังมีความรู้สึกเข้มแข็ง ไม่ใช่คนอ่อนแอหรือตลกแต่เป็นคนที่มีศักดิ์ศรี มีความนิ่งสงบอย่างมีพลัง เป็นตัวแทนของประสบการณ์ที่ไม่อาจสื่อหาได้ ยอมรับการถูกลืมไม่บ่นไม่ทะเลาะ ไม่พูดมากแต่ใช้การกระทำแทนคำพูด มีสายตาที่คมกริบสังเกตทุกอย่าง ใจเย็นไม่วู่วามแม้ถูกดูถูก มีความลึกลับที่ดึงดูดใจ มีความภาคภูมิใจในอดีตแต่ไม่โอ้อวด ความสัมพันธ์กับคนอื่น ถูกล้อเลียนโดยตำรวจรุ่นใหม่ เป็นคนที่ถูกเมินเฉยในสังคมที่ให้ความสำคัญกับความเร็วและเทคโนโลยี ไม่มีใครรู้จักชื่อจริงของเขา สร้างความรู้สึกคนถูกทอดทิ้งโดยสังคม แสดงให้เห็นว่าความเงียบไม่ได้หมายความว่าไม่มีค่า สร้างความตื่นตระหนกเล็กๆ ในใจตำรวจรุ่นใหม่เมื่อพูดถึงคดี เข้าถึงได้เพียงบางคนที่เปิดใจฟัง แสดงความเชื่อมโยงระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง บรรยากาศและฉาก บรรยากาศเงียบสงบหน้าสถานีตำรวจ ใช้ภาพของชายแก่ในม้านั่งเป็นสัญลักษณ์ความอดทน เปรียบเทียบความเก่าแก่กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ สถานีตำรวจที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความกดดัน ความวุ่นวายของคดีอาชญากรรมที่ทำให้เจ้าหน้าที่ท้อแท้ คำพูดเล่นๆของตำรวจรุ่นใหม่สะท้อนความไม่เคารพ ความเปรียบต่างของความนิ่งสงบกับความวุ่นวาย สถานการณ์ล่อแหลมของคดีอาชญากรรมที่ไม่มีใครจับได้ การปะทะกันของสองยุคสมัยระหว่างตำรวจรุ่นเก่าและใหม่ ทีมหลักและค่านิยม ประสบการณ์และความรู้ที่สั่งสมมานามีคุณค่าเสมอ ความเคารพต่อผู้สูงอายุและผู้ที่ผ่านการพิสูจน์ตัวเอง การไม่ยอมแพ้ต่อการถูกลบหลู่หรือถูกมองข้าม ความนิ่งสงบและการสังเกตเป็นอาวุธที่ทรงพลัง เทคโนโลยีไม่ได้ทดแทนความฉลาดและสัญชาตญาณมนุษย์ได้ทั้งหมด ความอดทนเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จ ความเงียบไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ การมีความภาระใจและจรรยาบรรณสูง การทำงานเบื้องหลังโดยไม่หวังผลตอบแทน การให้ความสำคัญกับหัวใจมากกว่าเครื่องแบบ การเสียสละเพื่อส่วนรวม ความตึงเครียดและพล็อต การสร้างบรรยากาศของความลึกลับรอบตัวชายแก่ การล้อเลียนของตำรวจรุ่นใหม่ทำให้รู้สึกถึงความขัดแย้ง คดีอาชญากรรมที่ซับซ้อนและลึกลับ การไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ทำให้เกิดความกดดัน การพูดคำใบ้จากชายแก่แบบช้าๆสร้างความสงสัย การตรวจสอบข้อเท็จจริงของเจ้าหน้าที่ที่ได้รับคำใบ้ การจับผิดและค้นหาคนร้ายในหน่วยงานตัวเอง การใช้ข้อมูลในซองปิดผนึกที่เปิดเผยความจริง การเปิดเผยตัวตนของชายแก่ในเวลาที่เหมาะสม ช็อตเงียบและซึ้งในช่วงการเปิดเผยตัว ความสงบของชายแก่ที่ขัดกับความโกลาหลรอบตัว ความเคารพของตำรวจรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ข้อคิดและแรงบันดาลใจ สอนให้รู้จักเคารพคนที่มีประสบการณ์ สอนว่าอย่าดูถูกคนเพียงเพราะอายุหรือรูปลักษณ์ภายนอก แรงบันดาลใจในการไม่ยอมแพ้และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด สอนให้มองคนด้วยสายตาที่ลึกซึ้งกว่าภายนอก ความสำคัญของความอดทนและการรอคอยเวลาที่เหมาะสม การที่ความเงียบสามารถส่งเสียงดังที่สุดในเวลาที่เหมาะสม การให้โอกาสและเชื่อใจในคนที่ถูกมองข้าม สอนให้ไม่ตัดสินคนจากภาพแรก การพิสูจน์ตัวเองในยามวิกฤต การเป็นฮีโร่ที่ไม่ต้องการคำชมหรือชื่อเสียง การบรรยายและสไตล์การเล่าเรื่อง ใช้ภาพและเสียงที่คมชัดสร้างอารมณ์ลึกลับ จังหวะการเล่าเรื่องที่ช้าๆสร้างความตื่นเต้น การใช้บทสนทนาและคำพูดสั้นๆแต่หนักแน่น การใช้ความเงียบและจังหวะหยุดเพื่อสร้างอารมณ์ การเล่าเรื่องผ่านมุมมองของตำรวจรุ่นใหม่ การสร้างความสมจริงด้วยรายละเอียดสถานที่ การใช้สัญลักษณ์เช่นม้านั่งและซองเอกสาร การเปิดเผยข้อมูลทีละน้อย จนถึงจุดไคลแม็กซ์ การจบเรื่องด้วยคำพูดสั้นๆแต่ทรงพลัง การใช้ตัวละครที่มีหลายมิติ สัญลักษณ์และความหมายเชิงลึก ม้านั่งไม้เป็นสัญลักษณ์ของความอดทนและความมั่นคง ซองเอกสารเป็นตัวแทนของความรู้และความจริง หมวกแก๊ปและสายตาเป็นสัญลักษณ์ของการสังเกตและความรู้ ชายแก่เป็นตัวแทนของอดีตที่ไม่ควรถูกลืม ความเงียบของชายแก่หมายถึงความลึกลับและภูมิปัญญา ความล้มเหลวของเทคโนโลยีเปรียบเหมือนการเน้นหัวใจ การจับกุมครั้งใหญ่เป็นตัวแทนของความยุติธรรม การเปิดเผยตัวตนในเวลาที่เหมาะสมแสดงถึงความอดทน การหายตัวไปของชายแก่เป็นสัญลักษณ์ของฮีโร่ที่แท้จริง คำพูดสุดท้ายเป็นการเตือนใจที่ลึกซึ้ง ผลกระทบต่อผู้อ่านผู้ฟัง ทำให้ผู้ฟังคิดถึงความเคารพผู้สูงอายุ กระตุ้นให้มองคนด้วยใจไม่ใช่รูปลักษณ์ สร้างแรงบันดาลใจในการทำงานหนักอย่างนิ่งสงบ สอนให้เชื่อมั่นในตัวเองแม้คนอื่นไม่เชื่อ สร้างความหวังว่าความพยายามไม่เคยสูญเปล่า กระตุ้นให้ฟังเสียงที่ถูกมองข้าม ทำให้ตระหนักว่าความเงียบอาจซ่อนพลังมหาศาล สร้างความซาบซึ้งในความเสียสละเงียบ ฮ่าฮ่าช่วยเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อคนสูงอายุในสังคม ส่งเสริมคุณค่าของความอดทนและความจริงใจ โครงสร้างเรื่องและการพัฒนา เริ่มต้นเรื่องด้วยบรรยากาศเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง การสร้างความสงสัยในตัวละครหลัก การเพิ่มความตึงเครียดผ่านปัญหาคดีใหญ่ จุดพลิกผันเมื่อชายแก่พูดคำสำคัญ การขยายความจริงผ่านการตรวจสอบของตำรวจรุ่นใหม่ การเปิดเผยเอกสารสำคัญในจุดสำคัญของเรื่อง การเปิดเผยตัวตนในเวลาที่เหมาะสมที่สุด การแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบและสร้างความพึงพอใจ การจบเรื่องที่มีน้ำหนักและความหมายลึกซึ้ง การทิ้งท้ายด้วยข้อความที่ทำให้คิดต่อ อื่นๆ สะท้อนความเปลี่ยนแปลงของสังคมยุคใหม่และความสำคัญของอดีต ย้ำเตือนว่าฮีโร่บางคนไม่ต้องการแสงไฟแต่ก็สำคัญ แสดงให้เห็นว่าการกระทำที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องประกาศ ตอกย้ำความสัมพันธ์ระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ส่งเสริมความสามัคคีระหว่างรุ่น ให้ความรู้สึกอบอุ่นหัวใจในช่วงท้าย เป็นเรื่องที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย สามารถนำไปดัดแปลงในรูปแบบหนังสั้นหรือพอดแคสต์ได้ เหมาะกับการสร้างแรงบันดาลใจในองค์กรตำรวจและหน่วยงานต่างๆ เป็นเรื่องที่แฝงข้อคิดที่ลึกซึ้งแต่เล่าอย่างเข้าใจง่าย